สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่องรายการ MIXMU นะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนนะฮะมาอยู่กันที่จังหวัดนครนายก และที่แห่งนี้นะครับ ผมสงบเงียบนะครับ และ เป็นสถานที่ธรรมชาติ เป็นวัดที่อยู่บนเชิงภูเขา นะครับ ขนาดย่อมลูกหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกุฏิของท่านอดีตท่านเจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อศรีฐานิโยนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือแต่กายสังขารนะครับที่ไม่เน่าเปื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปสักการะท่านพร้อมกันนะครับไปครับ
หากจะกล่าวถึงพระปฏิบัติอริยสงฆ์ของประเทศไทย ที่สังขารไม่เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา ก็เกิดจากการที่ท่านได้ปฏิบัติตามหลักธรรมโดยสุจริตใจ และถึงขั้นอุกฤษจนได้ทำพิเศษ เป็นสิ่งยืนยันถึงความอัศจรรย์ของนักปฏิบัติ ที่เมื่ออายุไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่ตามกฎของธรรมชาติได้ แต่ร่างกายกลับไม่ย่อยสลาย และก็มีท่าทีว่าจะนอนอยู่ในโลงแก้ว เหมือนคนนอนปกติไปอีกนาน หลวงปู่ศรีฐานิโยก็เช่นกัน หนึ่งในพระนักปฏิบัติ ณ วัดเขาชะโงกแห่งนี้ ที่ท่านอยู่ในโลงแก้ว และก็มักจะมีผู้ปฏิบัติที่ยังแสวงหาสัจธรรม มากราบไหว้ท่าน ยังความอุดมสมบูรณ์สุขให้เกิดขึ้นทางใจ
อากาศก็สงบร่มรื่นนะตาม อ่าเขาเรียกว่าอะไรแบบฉบับวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ หลังจากที่เราไหว้หลวงปู่แล้วนะครับ เราก็บอกท่านว่าขออนุญาตท่าน ในการที่จะมาเยี่ยมชม แล้วก็ มานำเสนอให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าวัดแห่งนี้เนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก เพราะว่าลับนะฮะก็จะให้ทุกคนดูไปพร้อมกับผมเลยนะฮะในคลิปนี้ ตรงด้านข้างบนก็จะเป็น สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระบิดามหาราชทรงม้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็น่าเป็นพระเจ้าตากนะครับ ผมก็พาทุกคนขึ้นไปดู นี่จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากนะ ฝั่งซ้าย นะครับ แล้วก็มี ทหารคู่กาย
เบื้องหลังขององค์พระเจ้าตากมีบันไดขนาดไม่กว้าง ทอดตัวยาวเป็นแนวขึ้นไปทางภูเขา บันไดที่มีขนาดพอเหมาะนี้จะนำเราไปยังที่ใด มาติดตามไปพร้อมกันครับ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ใช้เส้นทางบันไดนี้นะครับผมเพื่อที่จะขึ้นไปดูข้างบนลักษณะบันไดที่กำลังเดินขึ้นนะครับ ก็ด้วยความชื้นนะฮะบันไดก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นพืชที่เขาปกคลุม กับหินนะเกาะอยู่เต็มนะฮะ ตะไคร่น้ำปะ นะ เกาะอยู่เต็มเลยแล้วก็แต่ว่าจะมีก้อนหิน ขนาดย่อมๆที่เขาก็จะ วางเรียงรายให้เราได้เหยียบไม่ลื่นนะครับ แต่บอกนะว่าเงียบ แล้วก็มีความเย็นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่นี่นะครับมีเป็นอะไรที่มากกว่าหินนะครับ เท่าที่มีข้อมูลมานะครับผม ก็จะถูก จัดสรรและเรียงราย วางกันเต็มแผ่นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่า ประวัติ นะครับ ความเป็นมาของ ก้อนหินเหล่านี้นะฮะให้ทุกคนได้ รับรู้นะครับมีข้อมูล ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาได้ สักระยะหนึ่งนะฮะ ที่นี่จะมีเรื่องราวของหิน ที่เขาเรียกกันว่าหินสบู่ นะครับเป็นหินที่ถูกนำไปแกะสลักเป็นพระ เป็นถ้วยชามบ้างเป็นแจกัน เป็นอะไรอะ ที่เป็นของมีค่าในยุคสมัยก่อนนะครับ จะมีที่แห่งนี้เขาเรียกว่าหินสบู่นะครับเป็นหินในลักษณะที่พิเศษนะครับ เป็นหินที่สามารถสกัดได้ง่ายนะครับผมไม่เหมือนหินธรรมชาติทั่วๆไป อยู่ที่นี่จำนวนเยอะนะครับผมแล้วก็ และหินแต่ละก้อนนั้นก็มีมูลค่าที่แตกต่างกันออกไปตามสีตามชนิดของ หินนะฮะแต่โดยรวมที่นี่จะเรียกว่าหินสบู่ ครับผม
ปลายทางของบันไดนี้นำเราขึ้นมายังยอดเขาขนาดย่อมที่ถูกปกคลุมไปด้วยก้อนหินขนาดต่างๆและต้นไม้ที่ปกคลุมโดยทั่วและโดยสภาพอากาศช่วงนี้ที่มีน้ำฝนตกลงมาหล่อเลี้ยงต้นไม้ทำให้ที่แห่งนี้เขียวขจีเอามากๆเลยนะฮะ
ก็เดินขึ้นมาได้ สุดทางของบันไดนะครับ น่าจะประมาณสองร้อยกว่าขั้น ก็จะขึ้นมายังด้านบน เราก็จะเห็นเป็น ศาล ที่ถูก วางอยู่บนแท่นปูนสี่เหลี่ยม ที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ทราบว่าคืออะไร นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วก็ มีความ น่าเกรงขามอยู่นะฮะ
ซากปูนปั้นซึ่งเป็นพุทธรูปและเทพเทวดาต่างๆที่ดูเหมือนจะหักพังไม่สมบูรณ์ถูกนำมาไว้ณจุดนี้ ทำให้บริเวณนี้นอกจากจะเงียบสงบแล้วก็ยังพาขนลุกได้อีกเช่นกัน หากใครเดินทางขึ้นมารับรองเลยว่าต้องรู้สึกรับรู้ถึงความสงบที่แปลกประหลาดเช่นนี้แน่นอน
และข้างบนนะครับ นอกจากจะมีจุดแท่นปะรำที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เป็นศาลนะครับ ทราบมาว่าเป็นจุดที่ เจ้าพ่อขุนด่านท่านเคยมาประดิษฐานไว้ตรงที่แห่งนี้ก่อนที่จะนำท่านไปไว้จุดที่สร้างใหม่นะครับ ตรงทางขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะปล่อยให้ร้างไปเลยนะครับ ก็ เท่าที่ดูเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกันที่อาสมปู่ฤาษีตาไฟนะครับ จุดนี้ผมว่าวิวสวยมากนะครับ เราจะไปเข้าไปที่กันที่ อาสมปู่ฤาษีตาไฟ ผมว่าเป็นจุดที่ นอกจากท่านจะอยู่ที่ สูงแล้ว จุดนี้ก็ทำให้เห็นวิว ที่สวยงามดูดิฮะทุกคน โอ้ นี่คือ จุดของปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ขออนุญาตปู่นะครับ ขออนุญาตปู่นะครับ ว้าว โดยรอบเลยนะครับ วิวดีนะตรงนี้ แล้วก็เห็นโบสถ์เห็น ศาลาของวัดเขาชะโงกที่อยู่ด้านล่างนะครับ จุดนี้สวยมากทุกคน นะครับ
ปู่ฤาษีตาไฟเป็นฤาษีที่ดุมุ่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในญาณสมาบัติอย่างเคร่งครัด และเป็นผู้ดำรงตนถือศีลใฝ่ธรรมอย่างแน่วแน่ จนเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป บางก็กล่าวว่าพระฤาษีตาไฟมีตบะแก่กล้าจนถึงขั้นสามารถเพ่งสิ่งของให้ลุกเป็นไฟได้ ด้วยที่ท่านสำเร็จวิชากสิณไฟ
เดี๋ยวที่นี่จะมี รอยพระพุทธบาทถึงสองร้อยด้วยกัน นะครับเราก็จากจุดนี้ไป แต่ว่ารอยพุทธบาทนั้นต้อง คาดว่าต้องต้องใช้ยานพาหนะนะครับในการเดินทางขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งสูงอยู่นะฮะ เดี๋ยวจากจุดนั้นเราต้องลงไปที่ลานจอดรถข้างล่าง เราจะต้องเดินลงไปบันไดเมื่อกี้นะที่เราขึ้นมา อย่างข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีศาลเจ้าแม่นะครับ
เป็นธรรมดาของต้นไม้ขนาดใหญ่ มักจะมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายเข้าไปอาศัยยึดถือเอาไว้ ซึ่งตามหลักในทางพระพุทธศาสนาจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า นางไม้หรือนายไม้ เป็นเทพเทวดาชั้นรุกขเทวดาที่อยู่ใกล้เคียงกับภพภูมิของมนุษย์ และบางครั้งนางไม้หรือนายไม้ก็ช่วยเหลือมนุษย์ตามกำลังบุญของตน และบุญสัมพันธ์ของมนุษย์ผู้นั้น
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังด้านบนนะครับ ซึ่งหลวงปู่ท่านได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เอาไว้ในสมัยตอนที่ท่านยังอยู่ที่นี่นะครับ ผมเป็นเวลาถึง แปดสิบเก้า ปีนะครับ ได้ก่อสร้างพระเจดีย์ขึ้น เจดีย์นี้ชื่อว่าเจดีย์ศรีสุวรรณนะครับ ณ บัพพเต เพื่อให้สาธุชนคนผู้มีจิตศรัทธาชาวพุทธนะครับ ขึ้นไปสักการะเอาฤกษ์เอาชัยเสริมมงคลเสริมบารมีให้กับตัวเราเอง ซึ่งจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้างบนพร้อมกัน ไป
เมื่อออกจากจุดแรกซึ่งจะเป็นบริเวณวัดด้านล่างไปตามทางที่เป็นถนนเลนเดียว ทางที่ไปก็จะมีขึ้นมีลงตามสภาพของวัด ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขา และเราก็ได้ใช้เวลาในการเดินทางสักพักใหญ่ๆ เมื่อมาถึงจุดสูงสุดก็จะพบกับบันไดหัวพญานาคสีทอง ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดเศียร เป็นพญานาคขนาดใหญ่ที่พาดไปกับบันไดขึ้นสู่ด้านบน การปั้นพญานาคที่มีรูปลักษณะแบบนี้ไม่ได้เน้นความสวยงามความวิจิตรทางด้านศาสตร์และศิลป์แต่ประการใด แต่เป็นลักษณะปั้นเป็นงูใหญ่ที่มีหงอนที่โอบล้อมภูเขาลูกนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังด้านบนพร้อมกันนะครับ เมื่อขึ้นมาจะพบกับท่านท้าวเวสสุวรรณที่ไม่ได้มีรูปร่างตาปูดถลนมีเขี้ยวใหญ่โตแต่ประการใด แต่กลับเป็นชายหนุ่มเทพบุตรรูปงาม ดูภูมิฐาน ยืนถืออาวุธคู่กายคือตะบอง อยู่ข้างรอยพุทธบาท
ที่ ผมพาทุกคนมายังด้านบนแล้วนะครับ ตรงนี้ จะมีรอยพระธาตุ เออ รอยพระบาทพุทธบาทนะครับ สองรอยด้วยกันนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลกันนะครับ เป็นสองรอยที่ถูก บรรจุเอาไว้ใน กรอบบัวนะครับ แล้วก็ถูกปิดด้วยกระจกแก้ว อย่างดีเลยนะครับผม และตรงนี้ก็ เมื่อเราขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีคำที่เราสามารถที่จะขึ้นมา กล่าวคำบทสวดนะครับ ให้เราได้สวดตามได้นะครับ เพราะจะมีแผ่นป้ายทั้งสองแผ่นซึ่งอยู่ด้านสองด้านนะครับ ให้เราได้น้อมใจสวดนะครับ ทำให้เรานั้นมีโอกาสได้สรรเสริญพระพุทธคุณนะครับ ทำให้สิ่งที่เราสรรเสริญนั้น ก็จะย้อนกลับมาปกป้องคุ้มครองเรานั่นเองครับ ว่าจุดนี้นะครับ บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ ผมว่าเป็น ความสวยงามทางด้านธรรมชาตินะครับเพราะว่าเหมือน รอยพุทธบาทอยู่ด้านบนภูเขาลูกหนึ่งนะฮะแล้วมองไปทางด้านอย่างด้าน หลังของผมนะทุกคนทุกคนก็จะเห็นนะครับเป็นบรรยากาศ ภูเขาที่มีแนวยาวออกไปนะครับผมเป็นธรรมชาติสีเขียว สุดลูกลูกตาเลยนะฮะ ธรรมชาติจริงๆและที่นี่นะครับก็จะมีเป็นพญานาค พญานาคที่มีลักษณะเป็นสีทองนะเดี๋ยวเราจะเอารองเท้าแล้วไปกันต่อ นะครับพญานาคที่ มี สีตระกูลสีทองนะครับที่อยู่ตามเชิงบันไดนะครับ ก็มีทั้งหมดเจ็ดเสียนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวนี่จะเป็น ทางขึ้นไป ที่พิเศษนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนนะครับ คือหิน นะครับตาม ที่ได้ข้อมูลมานะครับ ถ้าเป็นพวกงานช่างงานฝีมือที่แกะสลักตัวยงเขาก็จะเข้าใจดีเลยนะครับว่าว่าหินที่เนี่ยเป็นลักษณะที่พิเศษกว่าที่อื่นนะครับจน ทำเป็นเหมืองนะฮะ ซึ่งหินทุกก้อนนั้นมี คุณสมบัติที่สามารถนำไปแกะสลักเป็นองค์พระ แล้วก็ทำเป็น ถ้วยชามเบญจรงค์ต่างๆได้ นะครับนี่ครับ ลักษณะเนื้อหินเขาจะ เป็นสีที่พิเศษนะครับ นี่นะฮะ เขาเรียกหินประเภทนี้ว่าหินสบู่นะครับ ก็จะมีรอยขีดเขียนอยู่ การทดสอบการ ว่าเขา นะครับไม่ใช่หินที่ ไม่ใช่หินทั่วไปอ่ะ เออนั่นนะหิน เป็นเหมืองหิน ซึ่ง ของพวกนี้นะครับเป็นของที่ ถูกใช้ในตั้งแต่รัชกาลที่สามนะครับ ที่ทรงนำ เอา วัสดุพิเศษชนิดนี้นะครับไป สกัด เป็นพุทธรูป โอ้ ธรรมดาเนี่ย ทั้งลูกเลยอะ
หินสบู่ หรือทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าแร่ดิกไคต์เป็นแร่ที่อยู่ในกลุ่มแร่เคโอลิไนต์ประโยชน์ของหินชนิดนี้คือมีความสามารถทนไฟสูงนำมาทำเป็นกระเบื้องปูพื้นบุฝาผนังใช้ประดับตกแต่งทำเป็นพระพุทธรูปเทวรูปแจกันและเครื่องประดับต่างๆอีกมากมายพบมากที่สุดที่เขาชะโงกตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกปัจจุบันถูกควบคุมและดูแลโดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ความพิเศษของหินชนิดนี้เป็นที่สนใจของชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งเป็นหินที่แกะสลักได้ง่ายและมีมูลค่าสูงมีราคาที่แตกต่างตามสีที่ได้พบ
ก็หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับจะสังเกตเห็นว่า จะมี เหมือนเป็นรอยเผานะครับเป็นรอยร่องรอยของการเผานะครับก็ อาอาจจะบอกเพื่อนๆอีก นะข้อมูลหนึ่งนะฮะว่าหินประเภทนี้นะครับถ้าถูกการเผานะครับจะทำให้หินเขานะแข็งตัวนะครับทำให้การสกัดนั้นค่อนข้างยากเป็นการป้องกันนะครับการลักลอบที่จะขึ้นมาเอาหินตรงนี้นะครับไปใช้งานนะครับเพราะหินที่นี่นั้นมีมูลค่านะครับผมคือเขาก็เลยจะ เผาให้หินเนี่ยมันแข็งตัวนะครับเพื่อป้องกันการที่จะมาสกัด ลักลอบสกัดออกไป นี่มีรอยเผาแบบ ทั้งลูกเลยนะ รอยเผาทั้งลูกเลย ธรรมชาติสุดๆเสียงนกเสียงอะไร พอมันเผาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแข็งตัว นะมีรอยเผา ทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือรอยเผาทั้งนั้นเลยนะ ป้องกันการมาขุดนะฮะการมาขุดลักลอบเอาไป คือขโมยนะครับลักลอบคือขโมยนั่นเองคือคุณก็ ทำไม่ถูกแล้วนะครับนะ สมบัติของสถานที่แห่งนี้ มาเยี่ยมชมได้ นะเป็นความรู้
ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามแห่งนี้ซึ่งแต่ก่อนนั้นเป็นเหมืองหินถูกปิดตัวลงและถูกควบคุมดูแลเพราะถ้าปล่อยไว้ไม่มีการรักษาควบคุมทรัพยากรแบบนี้ก็จะถูกกลุ่มคนที่มีความละโมบโลภมากอยากครอบครองเข้ามาลักลอบขุดเอาไปทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตามความพอใจของตัวเอง วัดเขาชะโงกเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเพื่อให้สาธุชนผู้ใคร่บุญแสวงหาสัจธรรมของชีวิตเป็นที่พึ่งทางใจเมื่อทุกข์ร้อนและเป็นวัดที่พระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์ใช้พำนักปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงอีกด้วย
เราจะทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับ ผมว่าสวยมากเลย โหเห็นตาด้วยตาเนื้อตัวเองแล้วรู้สึกว่า อึ้งเลยทึ่งเลย
ภาพเขียนสีพระพุทธเจ้าถูกวาดลงบนผนังถ้ำ เป็นภาพที่เขียนตามรอยเดิมที่มีอยู่แบบเลือนลาง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยกลุ่มทหารที่เข้ามาก่อตั้งเหมืองหินที่เชิงเขานี้ ภาพที่ถูกเขียนสีขึ้นมาใหม่นี้ ให้ความรู้สึกที่อัศจรรย์ เหมือนเราได้เข้ามาใกล้พระพุทธเจ้าพระองค์จริงเลยทีเดียว
ตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับที่เป็นหินสบู่ที่ถูกแกะสลักเป็นพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ องค์ทางด้านซ้ายมือเนี่ย จะเป็นหินที่ สีลักษณะออกเป็นสีเทา นะครับถูกแกะสลักเป็นรูปพุทธรูปนะครับพุทธเจ้านะครับ แล้วก็มาอีกองค์นึงนะครับซึ่งอยู่ขวามือ เนื้อหินสบู่นะครับที่ถูกแกะสลักออกมาเป็น นะครับเป็นพุทธรูปนะครับเป็นหินสีนะครับ คือถ้าใครได้มาสักการะนะครับอยากจะขอเรื่อง ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับตำแหน่งการงานที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นหรือว่าอยากจะขยายอะไรก็ตามนะครับก็เป็นองค์สีเทาซึ่งอยู่ซ้ายมือนะครับส่วนใครที่ประกอบกิจการค้าขายธุรกิจพาณิชย์นะครับผม ก็เป็น องค์สีแดงนะครับก็ได้แบ่งเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็เป็นพุทธรูปที่ ถูกแกะสลักจากหินสบู่นะครับเป็นหินอ่อน
สถานที่ที่ถูกกล่าวขานไม่แพ้กันนั่นก็คือน้ำตกปากพญานาค ซึ่งจะอยู่ท้ายวัด เป็นสถานที่ที่ผู้คนสมัยก่อน หรือพระธุดงค์ใช้เป็นที่อาบน้ำชำระล้างมลทิน ประดุจเป็นน้ำมนต์ทิพย์ที่ถูกรังสรรค์ไว้ให้มนุษย์โดยแท้
ด้านบนนั้นที่เราเห็นนะครับเป็น เห็นไหมครับทุกคน เป็นเหมือนอาคารที่มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะตรงนั้นนะครับผมเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับพระที่ท่านมากรรมฐานนะครับเข้าไปพำนักอาศัยอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ มัน ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ นะอยู่ด้านบนตรงนู้นนะฮะ
สิ่งปลูกสร้างที่ใช้ในการพิธีชำระล้างตั้งอยู่ด้านข้างของน้ำตกแห่งนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมกัน
ใครที่ จะเดินทางมาจะมาชำระเขาเรียกว่าอะไรมาชำระ ร่างกายนะครับใน น้ำตกแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นเหมือน เป็นเหมือนห้องห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งจะเป็นห้องที่ขึ้นมาอธิษฐานจิตนะครับผมมาชำระสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมที่เป็นรู้สึกว่ามีสิ่งที่ไม่ดีติดตัวมาหรือว่าไปโดนอะไรมานะครับเราก็มาอธิษฐานจิตข้างบนนี้กันก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีแท่นประลำนะครับก็ สำหรับเอาไว้มาสักการะแล้วก็ มาตั้งใจตั้งจิตตั้งใจนะครับล้างชำระล้างนะครับก็ จุดจุดตรงนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ สำหรับผมนะผมว่าก็เป็นอะไรที่ที่แปลกนะฮะเพราะว่าก็ไม่เคย อ่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับก็จะเป็นที่นี่ที่เดียวที่เห็นลักษณะแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะลงไปที่น้ำตกนะฮะ และจุดตรงนี้นะครับที่เขาว่ากันว่านะครับ อ่าห้ามลงเด็ดขาดนะเพราะว่าเหมือนเป็นเป็น จุดที่เป็นโพรงไปข้างล่างนะครับเป็น ปล่องถ้ำเข้าไปข้างในนะครับแล้ว งูเยอะมากนะครับแค่ผมเดินมานี่ผมก็ยังเสียวๆเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นป่าชื้นเนาะ เสียวเหมือนกันนะจริง เดินเดินอยู่นี่คือคิดดีไม่ได้เลย
พิธีการชำระล้างก็เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ด้วยเจตนาที่ตั้งมั่นใหม่อีกครั้ง พิธีกรรมหรือวิธีการล้วนมีส่วนช่วยให้มนุษย์ได้กระทำด้วยกายวาจาและใจ อันเป็นองค์ประกอบครบของการกระทำ เมื่อเข็มทิศของชีวิตได้ถูกตั้งใหม่ เป้าหมายก็จะไปได้ถูกต้องและไปอย่างมั่นใจอีกครั้ง
บรรยากาศตอนนี้นะฮะ บรรยากาศตอนนี้คือเราก็อยู่ใกล้กับน้ำตกแล้วก็ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะได้รับแรงปะทะจากไอน้ำนะครับที่ น้ำได้ตกลงมานะครับแล้วก็กระเด็นมาโดนนะครับรู้สึกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่เย็นนะครับและสบายนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมวัดเขาชะโงกนะครับจังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนได้เดินทางมาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมเดินทางมาสักการะสักการะรอยพุทธบาทนะครับซึ่งอยู่ด้านบนภูเขานะครับแล้วก็ที่น้ำตกแห่งนี้นะครับ เป็นน้ำตกที่มีความพิเศษนะครับ ผมที่มีความเชื่อว่าถ้าใครได้มาชำระร่างกายนะครับ ด้วย จิตใจที่ตั้งมั่นตั้งใจนะครับ ก็เหมือนกับเรามาล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ ผมโดยที่ก่อนที่เราจะลงไปในน้ำนะครับ เราก็จะขึ้นไปยังด้านบนนะครับ ไปบอกกล่าวกับ ผู้ดูแลรักษาที่นี่นะครับ แล้วก็สมาทานตั้งใจกันใหม่อีกรอบ แล้วก็ลงมาชำระที่นี่นะครับ ผมแต่ เท่าที่ทราบนะครับ จุดตรงนู้นนะครับ ก็ค่อนข้างลึกนะฮะเออผมเองก็ยังไม่ได้ลงนะฮะแต่ว่ามีข้อมูลมาบอกว่าค่อนข้างลึกนะครับ ผมดีที่สุดและชัวร์ที่สุดนะฮะก็เอาริมๆแล้วกันเนาะก็ได้เหมือนกันแหละฮะเพราะว่าน้ำที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ขณะที่เรานั่งอยู่ริมๆนะฮะน้ำก็กระเด็นมาโดนนะครับไอน้ำก็รู้สึกว่ามีทั้งลมมีทั้ง ไอน้ำนะครับ ก็เย็นสบายนะก็ถือว่าเป็นการชำระล้างไปนะฮะคลิปหน้านะครับจะพาทุกท่านไปที่ไหนต่อนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการ MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะครับกับวัดเขาชะโงกจังหวัดนครนายกก็หมดเวลาแล้วนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ